สวัสดีค่ะ พบกับคุณนายเข้าครัวเช่นเคยนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงของฤดูร้อน ก็จะมีมะม่วงเยอะค่ะ วันนี้ก็เลยจะมาปอกมะม่วงหลายๆแบบ เอาไว้จัดจานให้สวยงามทานอร่อย ตามมาดูวิธีหั่นเลยค่ะ เราก็จะใช้มีดหลายๆแบบ อันนี้ก็จะเป็นมีดไว้แกะสลัก มีดบางๆค่ะ ปลายแหลม ที่สำคัญค่ะ ปอกมะม่วงให้สวยก็ต้องมีดคมๆ ใช้มะม่วงสุกยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ หวานมากๆก็น้ำดอกไม้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมะม่วงแก้วสุก พอดีที่บ้านมีอยู่แล้ว ก่อนที่เราจะปอกเราก็ควรจะล้างมือล้างมะม่วงด้วย เสร็จแล้วเราก็ปอกเปลือกออกค่ะ ปอกเปลือกออกให้หนานิดนึงค่ะ จะปอกได้ง่าย แล้วก็จะได้ผิวที่สวย ขอเปลี่ยนมีดนะคะ ใช้เล่มใหญ่หน่อย เราฝานมะม่วงออกมาค่ะ แล้วก็วางไว้บนเขียง ขยับมะม่วงวางริมเขียงหน่อยค่ะ จะได้มีพื้นที่จัดมะม่วง เฉือนเอาตรงปลายนี้ออกหน่อยค่ะ เพราะว่าเล็กเกินจะหั่นจะจัดยาก แล้วเราก็หั่นมะม่วงตามเฉียงประมาณ 40 องศา แบบนี้ค่ะ เพื่อให้ชิ้นยาวสวย หั่นให้หนาประมาณ 3 มิล 1 มิลก็เท่ากับ 0.1 เซนติเมตร ขีดเล็กๆทางฝั่งเซนติเมตรอะค่ะ หั่นแบบนี้ให้หมดชิ้นเลยนะคะ เราจะทำเป็นดอกไม้ค่ะ 1 ชิ้นนี่ก็ได้ดอกไม้ 1 ดอกพอดีเลย ส่วนตรงปลายสุดนี่เราก็ตัดออกไปเหมือนกันค่ะ เพราะว่าชิ้นเล็กจัดยาก หั่นเสร็จแล้วเราก็จัดชิ้นมะม่วงให้เรียงเหลื่อมกัน ม้วนตรงปลายให้เป็นวงกลมก่อนค่ะ เหมือนเป็นกลางดอกอะค่ะ มีข้อให้ระวังนิดนึงนะคะ ตอนที่เราหั่นมะม่วงค่ะ เราต้องหั่นให้ขาดออกจากกันเลย จะทำให้เรียงมะม่วงได้ง่าย ส่วนที่เหลือเราก็เรียงชิ้นมะม่วงให้เหลื่อมกัน เป็นเส้นยาวๆไปค่ะ แล้วก็ม้วนชิ้นมะม่วงเข้ามาให้เป็นกลมๆ นี่ค่ะ เป็นดอกไม้สวยๆแล้วค่ะ ที่เหลือเราก็จัดแต่งให้สวยงาม ตรงนี้ติดกันหั่นไม่ขาด เพราะว่ามะม่วงแก้วจะมีเส้นใยเยอะนิดนึงค่ะ ส่วนชิ้นมะม่วงเราจะจัดเรียงให้เหลื่อมกันมากน้อยแค่ไหน ก็ประมาณครึ่งเซนค่ะ ส่วนตรงปลายๆเราก็ห่างหน่อย เราก็จัดให้สวยงามค่ะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาไปจัดใส่จาน ก็จะทำแบบง่ายๆเลยค่ะ ประคองดอกมะม่วง ดันมาให้ชิดขอบเขียง แล้วก็เอาไปวางไว้ในจานค่ะ แล้วเราก็ดันลงไปในจานเลยค่ะ ดอกมะม่วงก็จะขยับนิดหน่อย เราก็จัดแต่งใหม่อีกทีให้สวยงาม นี่ค่ะ เราก็จะได้มะม่วงที่จัดให้เป็นดอกไม้ ดูสวยงามน่าทานแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็เหลือมะม่วงอีกหนึ่งด้าน เราก็จะปอกเปลือกออกเหมือนเดิมค่ะ ปอกเปลือกออกให้หมดแล้วเราก็ฝานออกมาวางไว้บนเขียงเหมือนเดิมเลย เราก็จะหั่นมะม่วงให้เป็นชิ้นเหมือนเดิมเลยนะคะ แต่ขนาดอาจจะให้หนาขึ้นมาอีกสักนิดนึงก็ได้ค่ะ อันนี้เราก็จะทำให้เป็นดอกกุหลาบ ตรงปลายตรงนี้เราก็จะทำให้เป็นกลางดอกกุหลาบ ม้วนชิ้นมะม่วงให้เป็นกลมๆก่อน ได้กลางมะม่วงกลมๆแล้วเราก็เอาชิ้นมะม่วงแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นนี่แหละค่ะ มาโอบสับหว่างกัน อันนี้ก็จะต่างจากแบบแรกนะคะ แบบแรกก็จะเรียงชิ้นมะม่วงให้เหลื่อมกัน แล้วก็ม้วนเป็นวงกลมกลมเป็นดอกไม้ แต่แบบนี้ก็จะเอาชิ้นมะม่วงมาทีละชิ้นทีละชิ้น มาโอบสับหว่างกันให้เป็นกลีบกุหลาบ เราก็จะทำแบบนี้ค่ะ ไปจนหมดชิ้นมะม่วงที่เราหั่นไว้ จัดเรียงสับวางแล้วเราก็ให้เขารัดกันค่ะ อย่าให้หลวมเกิน นี่ค่ะ เป็นดอกกุหลาบแล้ว สวยงามน่าทานเชียว เสร็จแล้วเราก็จะจัดลงจานแล้วนะคะ ก็จะทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ประคองมะม่วงให้มาชิดริมเขียง แล้วเราก็เอาเขียงนี่ค่ะ ไปวางในตำแหน่งที่จะวางดอกมะม่วง แล้วเราก็ประคองมะม่วงลงจานเลยค่ะ ชิ้นมะม่วงก็จะมีขยับบ้างนะคะ เราก็จัดตกแต่งใหม่ให้สวยงามค่ะ เราก็ได้ดอกไม้ที่ทำจากมะม่วง2แบบแล้วนะคะ สวยงามน่าทานเชียวค่ะ เราก็มาต่อกันด้วยแบบที่3เลยนะคะ ปอกมะม่วงเสร็จแล้วก็ฝานมะม่วงออกมาค่ะ ใช้มีดปลายแหลม กรีดกลางชิ้นมะม่วงให้เป็นเส้นยาวให้ลึกประมาณครึ่งเซนค่ะ แล้วเราก็กรีดอีกเส้นหนึ่งค่ะ ข้างๆกัน เพื่อทำให้เป็นร่อง แล้วก็แค่เอาเศษมะม่วงออก อันนี้เราก็จะทำเป็นเส้นกลางใบค่ะ เสร็จแล้วก็กรีดด้านข้างทั้งสองด้านให้เป็นเส้นใบ ออกจากเส้นกลางใบ เรียงขนานกันไปทั้งสองด้าน อยากได้แบบไหนก็ออกแบบได้เลยค่ะ เราต้องกรีดสองเส้นทำให้เป็นร่องเหมือนกับเส้นกลางใบนะคะ ได้แล้วค่ะ มะม่วงรูปใบไม้ ที่จะทำให้มะม่วงของเราดูแปลกตาน่าทานยิ่งขึ้น เอามาจัดใส่จานค่ะ แล้วเราก็เอามีดปลายแหลมค่ะ กรีดไปตามร่องที่เราแซะไว้ ให้ขาดออกจากกัน เวลาที่เราทานเราจะได้จิ้มทานเป็นชิ้นๆได้ง่ายๆ วิธีหั่นมะม่วงก็เสร็จไป3แบบแล้วนะคะ เราก็ยังจะมีมะม่วงเหลืออีก1ด้านค่ะ ด้านนี้เราไม่ต้องปอกเปลือกออกนะคะ ฝานออกมาให้เป็นชิ้นเลยค่ะ แล้วเราก็กรีดเนื้อมะม่วงค่ะ กรีดลงไปให้ลึกให้ถึงเปลือก แต่ไม่ต้องให้ทะลุเปลือกนะคะ กรีดตามยาว3ครั้งก็จะแบ่งมะม่วงเป็น4ส่วน ตามขวางอีก6ครั้ง ก็จะแบ่งมะม่วงเป็น7ส่วน ก็จะได้มะม่วงเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋า ลูกเต๋าอันนี้ก็จะกว้างประมาณครึ่งนิ้วค่ะ แต่ถ้าเป็นมะม่วงลูกใหญ่เราก็กรีดแบ่งให้มากกว่านี้ค่ะ กรีดแบ่งให้ดูสวยงาม เอามือดันเปลือกมะม่วงให้เนื้อมะม่วงแอ่นนูนขึ้นมา เนื้อที่ยังติดกันแล้วก็ดันให้แยกออกจากกันซะค่ะ แบบนี้เราก็ได้เนื้อมะม่วงเป็นลูกเต๋าที่ดูสวยงามน่าทานอีกแบบแล้วนะคะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ วิธีหั่นมะม่วงให้เป็นรูปทรงต่างๆ4แบบ เราหั่นมะม่วงแบบนี้ก็จะเพิ่มความน่าทาน เพิ่มสีสันบนจานอาหารให้อร่อยยิ่งขึ้น ปกติเราทานข้าวเหนียวมะม่วงก็อร่อยอยู่แล้วนะคะ มีมะม่วงหั่นสวยๆอีกก็จะทำให้อร่อยยิ่งขึ้นไปอีก ทั้งสวยทั้งอร่อยเลยค่ะ แบบนี้เวลาที่เราจะทานก็ง่ายๆเลยนะคะ ใช้ช้อนตักทานเป็นชิ้นๆได้เลยค่ะ ส่วนแบบนี้ก็จิ้มทานเป็นชิ้นๆได้เลยค่ะ ส่วนแบบนี้จิ้มทานเป็นแผ่นๆก็ได้นะคะ แต่จะไม่ค่อยเต็มปากเต็มคำ อยากทานให้เต็มปากเต็มคำต้องหั่นดอกมะม่วงเป็นชิ้นๆเลยค่ะ แล้วก็จิ้มทานเอา แบบนี้ค่ะ เราหั่นเนื้อมะม่วงออกไปแล้วก็จะมีเนื้อมะม่วงเหลืออยู่ด้านข้างแบบนี้ เราก็ฝานออกมาทานอีกได้ค่ะ หรือถ้าไม่ฝานก็กัดทานแบบนี้ก็อร่อยดีค่ะ ธรรมชาติดี เสร็จแล้วค่ะ วิธีหั่นมะม่วงให้สวยงาม4แบบ ลองเอาไปหั่นเพิ่มความน่าทานให้กับมะม่วงกันนะคะ ค่ะ คลิปนี้ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชม แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ คลิปหน้าทำอะไรฝากติดตามคุณนายเข้าครัวด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ